ซึ่งจริงๆทุกคนมีธรรมชาติหรือสภาวะของความไม่ตายอยู่แล้ว แต่ เพราะมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นเป็นเครื่องคลุม มีความไม่รู้นั่นเองอวิชชาคืออะไร ความไม่รู้อันใดในอริยสัจสี่ความไม่รู้อันนั้นชื่อว่า อวิชชา เพราะไม่รู้ว่าขันธ์ห้าเนี่ยไม่ใช่ตัวเราของเรา ไม่รู้ว่าขันธ์ห้ามีการเกิดการดับ ทำให้เราเกิดความเพลินพอใจความอยากในขันธ์ทั้งห้า เมื่อเกิดความเพลินพอใจความอยากในขันธ์ห้า มันก็ยึดติดมันก็จับอยู่ตลอดพอจิตดวงหนึ่งดับปุ๊บแทนที่จะปล่อยวาง ก็เกาะจิตดวงใหม่เพราะยังมีความพอใจในสิ่งที่เรียกว่าจิตอยู่ อย่าไปมัวตื่นเต้น เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญกับเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์ อาเทศนาปาฏิหาริย์ ทิพยจักขุโสตอันเป็นทิพย์ มโนมยิทธิ สิ่งต่างๆเหล่านี้พระองค์ตรัสว่าเป็น ฤทธิ์ของปุถุชน ฤทธิ์ของปุถุชนเหล่านี้ ไม่ได้ช่วยให้พวกเราเป็นอริยะ และไม่ได้ช่วยให้เราพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย เราทำอิทธิปาฏิหาริย์ได้ ก็ยังต้องตายอยู่ดี ตายแล้วก็ยังไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เพราะอิทธิปาฏิหาริย์ไม่ได้เป็นตัววัดความเป็นอริยบุคคล เราทำอาเทศนาปาฏิหาริย์ได้กำหนดรู้จิต เทวดาจิตสัตว์จิตคนว่าคิดอะไรอยู่ มีสมาธิขั้นใดลำดับพฤติจิตอยู่ในสมาธิขั้นไหนขั้นไหน ความสามารถตรงนี้ก็ยังเป็นความสามารถของปุถุชน ไม่สามารถทำตัวเองให้พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยไปได้ พระสารีบุตรพูดเรื่องนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับรอง ว่าอิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์นั้นเป็นฤทธิ์ของปุถุชน <coughs> แล้วฤทธิ์ของอริยะเป็นไฉน อริยบุคคลมีฤทธิ์อย่างไร จะมองของปฏิกูลให้ไม่ปฏิกูลได้ นะ มองของไม่ปฏิกูลให้เป็นปฏิกูลได้ มองของปฏิกูลและไม่ปฏิกูลให้เป็นปฏิกูล มองของปฏิกูลและไม่ปฏิกูลให้เป็นของไม่ปฏิกูล มองของปฏิกูลและไม่ปฏิกูลให้อยู่อุเบกขาได้ นี้เป็นฤทธิ์ของอริยะ นะ ปุถุชนทำไม่ได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับรองคำพูดของพระสารีบุตรตรงนี้ ซึ่งทำให้เปรียบเสมือน เป็นคำพระองค์นั่นเองเป็นพุทธวจนะ ดังนั้นการที่เราจะมองของสวยงามให้เห็นว่าเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติเน่าเปื่อยผุพังแตกสลาย ไม่ใช่มองง่ายปุถุชนมองไม่ออกมองไม่เป็นแต่อริยบุคคลจะมองเป็น อริยบุคคลจะมองของที่เป็นปฏิกูล ให้เป็นของไม่ปฏิกูลได้ มองของไม่สวยงามมองอุจจาระปัสสาวะ มองเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติได้มันเป็นเพียงแค่ธาตุดินน้ำไฟลม มองทั้งสองอย่างให้อยู่อุเบกขาสามารถมองได้ เราต้องเอาความสามารถตรงนี้ นะมาเป็นเครื่องวัด ไม่งั้นเราจะหลงเพลินอยู่กับการใช้วิญญาณ คนที่ได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณ คนที่ได้จุตูปปาตญาณ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ถึงจะรู้อดีตไปขนาดไหนก็ตามก็รู้ได้แค่ขันธ์ห้า ไม่รู้ได้เกินกว่านี้ และใครเป็นคนไปรู้วิญญาณเป็นคนไปรู้สิ่งเหล่านี้ทั้งหมด และเมื่อเรายังใช้วิญญาณไปรู้สิ่งเหล่านี้ ว่าอดีตมีรูปอย่างไรมีเวทนาอย่างไรสุขทุกข์อย่างไร มีความจำได้หมายรู้อย่างไรมีการคิดปรุงแต่งอย่างไร เราเท่ากับยังเพลินอยู่ในวิญญาณ เพลินอยู่ในรสอร่อยของวิญญาณ ยังไม่สามารถหลุดพ้นออกจากวิญญาณได้ ยังไม่เห็นความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือซึ่งวิญญาณ ยังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในวิญญาณ ก็จะหลุดพ้นออกจากสังสารวัฏไม่ได้ พระองค์จึงตรัสกับเกวัตตะว่า พระองค์รู้สึกอึดอัดขยักขยงเกลียดชัง ต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่ง พวกเราลองดูความรู้สึกของพระศาสดาของเรา ที่มีต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์ มันดึงพวกเราเนี่ยเข้าไปหลงเพลินอยู่กับการใช้วิญญาณ หลงเพลินอยู่กับคุณวิเศษ ที่เป็นของปุถุชน ไม่ก้าวล่วงพ้นความเป็นปุถุชนไปได้ แล้วก็จะไม่สามารถเข้าสู่ความเป็นอริยะ นอกจากเราจะปล่อยวางตรงนี้ นะ พระองค์ตรัสรู้วิชาสาม ยามที่หนึ่ง ได้ปุเพนิวาสานุสติญาณยามที่สองได้จุตูปปาตญาณ ยามที่สามได้อาสวัคยญาณญาณในการสิ้นไปแห่งอาสวะ ปุพพันตานุทิฏฐิความเห็นในอดีตมากมายขนาดไหนก็ตามหรืออปรันตานุทิฏฐิความเห็นที่ปรารภขันในอนาคตขนาดไหนก็ตาม ที่สุดก็มีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา ที่สุดแล้วต้องมาสู่อาสวัคยญาณญาณในการสิ้นไปแห่งอาสวะ นะ ดังนั้นการหลุดพ้นจะมีได้เพราะ การที่เราวางความพอใจ ในรูปเวทนา สัญญาสังขารและวิญญาณ จิต จะไม่เข้าไปหาอารมณ์ไม่เข้าไปตั้งอาศัยในอารมณ์ หรือตั้งแล้วก็ละได้เร็วดุจกระพริบตา และเร็วกว่านั้นถ้าอินทรีย์แก่กล้าขึ้นมา พระองค์จึงตรัสว่าผู้เข้าไปหาย่อมไม่หลุดพ้น ผู้ไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้น นะ วิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้นี่มีการเข้าไปหา เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์ มีเวทนาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย มีนันทิคือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณอาศัยสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์ มีสัญญาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณอาศัยสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์ มีสังขารเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณตั้งอาศัยได้ทีละธาตุพระองค์ตรัสทีละธาตุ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  แล้ว ตรัสบอกว่า ถ้าราคะ นะ เวลาเราละนันทิไปเรื่อยๆเนี่ย ละนันทิ เราจะเห็นการเกิดการดับเห็นความเป็นอนัตตาที่สุดจะเบื่อหน่ายในธาตุทั้ง สี่เหล่านี้ที่วิญญาณเข้าไปตั้งอาศัย รวมทั้งเห็นการเกิดดับของวิญญาณ นะรวมเป็นการเห็นการเกิดดับของธาตุทั้งห้าคือขันธ์ห้า พระองค์ตรัสอีกว่าผู้ใดจะกล่าวการมาการไปการจุติการอุบัติของวิญญาณโดยปราศจากขันธ์ทั้งสี่เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ มันจะมีการไปตั้งอาศัยอย่างนี้เราต้องเห็น และถ้าเราวางราคะคือความพอใจได้ ในรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุนั้น เป็นสิ่งที่ภิกขุละได้แล้ว อารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลง วิญญาณก็ไม่มีที่ตั้งอาศัยหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้ เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่น นะ วิญญาณหลุดพ้นจากการตั้งอาศัยในขันธ์ทั้งสี่ หลุดพ้นคือช่วงตรงนี้ก็ตั้งมั่น ไม่ใช่จิตตั้งมั่นแต่สภาพความตั้งมั่นคือสิ่งสิ่งหนึ่งตั้งมั่น สภาพความตั้งมั่นพระองค์เรียกความคงที่ขันธ์ห้าไม่ใช่ความตั้งมั่นไม่ใช่ความคงที่ เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่นรู้จักตัวเองขึ้นมาทันทีว่าตัวเองคือสิ่งสิ่งหนึ่งคือความตั้งมั่น เพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเองรู้จักตนเองแล้วว่าตนไม่ใช่ขันธ์ห้า เพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหวเพราะสภาพของสิ่งสิ่งหนึ่งนั้นเป็นความไม่หวั่นไหว เมื่อไม่หวั่นไหวย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว ปรินิพพานคือความดับเย็น นะ ความดับเย็นจากอุปทานในขันธ์ห้าก็เกิดขึ้น เธอย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีกดังนี้ เขาจะรู้ว่าชาติคือการเกิดสิ้นแล้ว การไปเกาะวิญญาณหรือจิตเพื่อจะไปสร้างการเกิดนั้นหมดและไม่มี เพราะดับเย็นแล้วปล่อยเพราะรู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเขาของเขา นะ ชาติจึงสิ้นอย่างนี้ ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์คือการประพฤติปฏิบัติเนี่ยจบแล้ว กิจที่ควรทำ นะ ได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอย่างเนี้ยเพื่อการหลุดพ้นเนี่ยสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำ เพื่อความเป็นอย่างเนี้ยเพื่อการหลุดพ้นอย่างเนี้ยมิได้มีอีก เห็นไหมว่าคำพระผู้มีพระภาคเจ้ามีความสำคัญมีประเด็นทุกคำ มีความหมาย คำพระศาสดาพระองค์จึงตรัสว่า คำพระองค์เป็น ระเบียบวินัยของสุคตเรียกสุคตวินโยมีความพอดีเป๊ะ ไม่ยิ่งไม่หย่อนคือไม่เกินและไม่ขาด ถ้อยคำของพระองค์ที่ถูกกำหนดสมาธิมาทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวจะสมบูรณ์บริบูรณ์พอดีเป๊ะ ไม่ต้องการการเติมเต็ม ของปัญญาของผู้ใดในโลก ไม่มีภิกขุรูปใดสมณพราหมณ์เหล่าใดในโลกเทวดามารพรหม จะมาเติมเต็มคำพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่มี พระองค์จึงบรรลือเสียนาถเลยว่าคำพระองค์นั้นบริสุทธิ์ บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง สมบูรณ์บริบูรณ์ นะ ไม่ขาดตกบกพร่องแม้นิดเดียว ไม่มีว่าปัจจุบันนี้มีอุบายดีมีคนนี้มีปัญญามากขอเติมเต็มคำพระผู้มีพระภาคเจ้าสักนิดด้วยอุบายอันนี้ ด้วยปัญญาอันนี้ด้วยข้อธรรมอันนี้ไม่มี ดังนั้นการแต่งใหม่นั้นมีไม่ได้ พระองค์จึงเตือนภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ ภิกขุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไปแล้ว จักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น ดังนั้นพระศาสดาผู้เป็นสัพพัญญู ได้แยกแยะไว้แล้วว่า สาวกนั้นทำได้แค่ไหน พระองค์ทำหน้าที่ของ สัมมาสัมพุทธะแค่ไหน นะ และสาวกทั้งหลายแม้จะเป็นอรหันต์ ผู้ปัญญาวิมุตติก็ตาม พระองค์ตรัสว่าเป็นแค่มัคคานุคา เป็นเพียงผู้เดินตามเท่านั้น ตถาคตได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าวให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้ว ตถาคตเป็นมัคคัญญูรู้มรรคเป็นมัคควิโทรู้แจ้งมรรค เป็นมัคคโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรค ส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เธอเป็นเพียงมัคคานุคา ผู้เดินตามมาในภายหลังเท่านั้น นี้แลคือความผิดแผกแตกต่างกัน เป็นการกระทำที่แตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน ระหว่างอรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติ เราต้องชัดอย่างนี้ ถ้อยคำของพระศาสดาผิดไม่ได้ และพระองค์จะแสดงธรรมด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ประดุจราชสีห์ตะครุบเหยื่อครั้งเดียวต้องไม่พลาด พระธรรมของพระองค์จึงเป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาล ดังนั้น ธรรมะที่งดงามในเบื้องต้นงดงามในท่ามกลาง งดงามในที่สุด สมบูรณ์ด้วยอรรถะสมบูรณ์ด้วยพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง นี้จึงเป็นนิยาม ของคำว่าสุขตะวินโย ระเบียบวินัยของสุคต สุคตคืออะไรสุคตวินิโยคืออะไร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอธิบายไว้ นะ เมื่อเราทราบนิยามของคำว่าสุคตวินิโยแล้ว เราจะรู้ว่าที่พระผู้มีพระภาคเจ้า สั่งให้สาวกเธอจงแสดงธรรมที่ ไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด สมบูรณ์ด้วยอรรถพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงนั้น นั่นคือพระองค์ให้เอาสุคตวินิโยไปแสดงนั่นเอง ไม่ใช่ไปแสดงธรรมเอง ซึ่งจะกลายเป็นสาวกภาสิตาคำที่สาวกภาสิทธิ์ขึ้นเอง ซึ่งถ้ามีการภาสิทธิ์เองนั้นพระองค์จะสั่งให้ห้ามฟัง สุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอน มีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตร เป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน นี่คือส่วนที่ไม่ให้ฟัง ส่วนที่ให้ฟังนั้นพระองค์ชี้ไปที่ใคร ชี้ไปที่ตถาคตผู้เดียว ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคต คือตถาคตภาสิตา เป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ใครทำอย่างนี้เธอจะเรียกว่าเป็นพวก ปฏิปุจฉาวินีตาปริสา โนอุกาจิตวินีตา คือพวกที่ศึกษาแต่คำของตถาคต ไม่ศึกษาคำของคนอื่น ที่ต่ำกว่าตถาคตนี่ไม่ นะ คำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวย มีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกนะ ที่เรียกว่าสาวกภาสิตา แต่ถ้าไปศึกษา สิ่งที่ไม่ใช่ตถาคตภาสิต พระองค์จะเรียกบริษัทนั้นว่าพวก อุกกาจิตวินีตาปริสา โนปฏิปุจฉาวินีตาซึ่งบริษัทนี้ จะจัดเป็นบริษัทที่ไม่เลิศ หรือภิกขุในสมัยรัชกาลที่5นั้น แปลในสำนวนนี้ว่าบริษัทที่ดื้อด้าน นะ คือไม่น้อมจิตมาเพื่อศึกษาคำของพระศาสดาแห่งตน นะ ดังนั้นด้วยพระสูตรต่างๆเหล่านี้ที่พระองค์ได้ตรัสไว้ ผ่านล่วงเลยมา 2,000 กว่าปี ยังมีอยู่ ยังชัดเจนอยู่ นะ และบ่งบอกถึงความละเอียดความประณีต ในถ้อยคำของพระองค์ นะ ก็อยากให้พวกเราทั้งหลายเนี่ย พากันศึกษาในคำของตถาคต <coughs> อย่าไปกังวลว่าคำพระองค์นั้น ยาก หรือสูงเกินไกลเกิน คำพระองค์นั้น เป็นถ้อยคำที่เหมาะสมที่สุดดีที่สุด ความยากและง่ายนั้นต้องวางไว้ก่อน สิ่งที่ต้องคำนึงคือ ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ของจริงหรือของไม่จริง ถ้าศึกษาไปแล้วง่าย แต่ไม่ถูกต้องก็ไม่เกิดประโยชน์ ขอให้หยิบสิ่งที่เป็นเนื้อแท้ความถูกต้องก่อน จะยากหรือง่ายนั้น ค่อยมาใคร่ครวญพิจารณาอีกทีหนึ่ง นะ และถึงแม้ธรรมะของพระองค์จะ ปราณีตลึกซึ้งแต่พระองค์บอกว่า ไม่เกินวิสัยของผู้เป็นมนุษย์ที่จะรู้ตามได้การรู้ตามนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไร พระองค์สอนให้เราพึ่งตนและพึ่งธรรม แค่สองอย่างเท่านั้นเองพึ่งตนกับพึ่งธรรมะ ดังนั้นเพียงพอ นะเราแค่พึ่งตนพึ่งธรรม ด้วยการฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปาก ขึ้นใจ แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น เราจะเข้าใจเองฟังคำพุทธเจ้าบ่อยๆฟังบ่อยๆฟังเรื่อยๆฟังเรื่อยๆพุทธวจนะฟังเรื่อยๆฟังบ่อยๆต่อไปจะทรงจำได้ นะพูดตามได้ด้วยวาจา นึกตามได้ด้วยใจ นี่ แล้วจะเกิดความเข้าใจในอรรถในธรรมการจะเข้าใจหรือการคิดติตึกในธรรมจะเกิดได้นั้น ต้องผ่านการทรงจำการทรงจำต้องผ่านการฟัง พระองค์จึงตรัสว่าการฟังธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการทรงจำและการทรงจำเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรม ธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะความพอใจจะเกิดขึ้น ผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะ คือความเพียรพยายามผู้มีอุตสาหะย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม ลำดับขั้นตอนนี้คือลำดับขั้นตอน ของการรู้ตามซึ่งสัจธรรม12ขั้นตอน จากคนที่ศูนย์เลยไม่รู้อะไรเลย จะรู้ธรรมะของพระศาสดาได้อย่างไร จะต้องมีศรัทธามีการเข้าไปหา มีการเข้าไปนั่งใกล้ เงี่ยโสตลงฟังซึ่งธรรม ทรงจำธรรมนั้นไว้ ใคร่ครวญพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ ธรรมะย่อมทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะย่อมเกิดขึ้น ผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะ ผู้มีอุตสาหะย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม ภารทวาชะถามพระศาสดาต่อว่านี่มันแค่รู้ตามซึ่งสัจธรรม แล้วจะบรรลุสัจธรรมได้อย่างไร พระศาสดาตอบว่าให้เวียน12ขั้นตอนนี้ให้มาก แล้วจะเป็นไปเพื่อการบรรลุซึ่งสัจธรรมเรียกว่าสัจจานุปัตติ การบรรลุซึ่งสัจธรรม มีได้ด้วยการทำนะ สัจจานุโพธเนี่ยนะ12ขั้นตอนเนี่ยให้มาก นะ